มาริโอ้ไร้ห่วง จันจิ ลุยเดี่ยวฝากไข่ เตรียมมีลูกแล้ว พร้อมวางแผนสร้างครอบครัว มีเจ้าตัวน้อยแบบไร้ห่วง เมื่อจันจิ จันจิรา ได้เข้าปรึกษาและทำการฝากไข่ กับทันศูนย์รวมบริการทางการแพทย์ สำหรับผู้เตรียมพร้อมก่อนการมีบุตรตลอดจนรักษาภาวะมีบุตรยาก วันนี้จันจิมา consult ในเรื่องของการฝากไข่ ซึ่งจริงๆ เป็นเรื่องที่หลายคนคิดว่าต้องรอให้พร้อมก่อน รอทุกอย่างมีเงินมีทองมีบ้านให้พร้อมก่อน แต่พอพร้อมอายุก็เยอะกับความพร้อมด้วย แต่ว่าร่างกายของเรามันไม่พร้อมไปกับเรานะคะ เพราะฉะนั้นเราจะมาเปิดอกพูดคุยกันแบบเต็มๆเลยนะคะ เขาบอกว่าทำไมเราต้องมาที่นี่ คือเคยคุยกับพี่พุทธ เพราะพี่พุทธเคยบอกว่ายังไม่มีน้องเลยพี่จุ๋ยก็มีลูกยาก เราก็แบบเห็นในเขามาตลอด จันจิก็แซวพี่พุทธยังไม่มีลูกอีกหรอโถพี่พุทธต้องไปบวชอีกแล้วนะ บวชแล้วมีลูกเลย แต่หลังจากนั้น1อาทิตย์พี่จุ๋ยประกาศว่าท้องค่ะ